สวัสดีครับ มาพบกับเฟิร์สนะครับที่ Audio Absolute Review เหมือนเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงแบรนด์ Metronome นะครับของฝรั่งเศส ซึ่งเจ้าของเนี่ยก็คือคุณชอนมาเร่นะครับผมเจ้าตัวนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันวันนี้นะครับก็คือตัว DSS Streamer นะครับผมต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มันคือเอาง่ายๆถ้าเปรียบเทียบแล้วมันก็เหมือนเป็นตัว Transport นะครับก็คือว่ามันจะเป็นแค่ Streaming อย่างเดียวไม่มี DAC นะครับก็คือว่าถ้าสมมติใครที่เอา จะซื้อตัวนี้ไปเล่นเนี่ยก็คือว่าจะต้องเป็นมีตัวนี้เป็น streaming แล้วก็เราก็ต้องมี DAC อีกตัวแยกไม่ว่าจะเป็น DAC อะไรก็ได้ เจ้าตัวนี้เหมาะสมมากๆครับที่ใช้กับ DAC ทุกรุ่นนะครับและเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าเจ้าตัวนี้มีข้อดียังไง และว่าทำไมถึงเป็นหนึ่งในตัวที่ผมรู้สึกว่าผมชอบหนึ่งในตัวที่ผมโปรดปรานที่สุดในโชว์รูมนี้ก็ว่าได้นะครับผมอย่างแรกเลยก็คือเจ้าตัว DSS นี่นะครับผมอย่างที่ผมบอกคือมันคือตัว Streaming นะครับผม Streaming เนี่ยคืออะไรบางคนอย่างที่ผมอธิบายไปหลาย ๆ รอบแล้วคือ Streaming เนี่ยก็คือเป็นตัวที่เล่นเอาเพลงจากแพลตฟอร์มหรือแม้แต่เรามีฮาร์ดดิสก์เนี่ยที่เราก็เสียบสาย USB เข้าข้างหลังเนี่ยเราก็สามารถเล่นเพลงจากไฟล์ได้ไม่ว่าจะเป็นเพลง High Resolution เป็นเพลงแพลตฟอร์มไหนก็ตาม เจ้าตัวนี้รองรับหมดนะครับโดยเฉพาะเจ้าตัวนี้ที่สำคัญเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือคนอาจจะได้ยินว่า เอ้ย อะไรคือ Roon Ready เจ้าตัวนี้นะครับสามารถเล่นเพลงต่อเป็น Roon Ready พร้อมเลยนะครับ แล้วก็เราสามารถเล่นเพลงจาก Apple Music ไม่ว่าจะเป็น Tidal ไม่ว่าจะเป็น Qobuz ไม่ว่าจะเป็น Spotify เจ้าตัวนี้สามารถต่อได้ แล้วที่สำคัญคือสามารถต่อเป็นไม่ใช่แค่ Wi-Fi นะครับผม คือสามารถต่อเป็นแบบบลูทูธก็ได้ ถ้าสมมติว่าท่านไหนอยากจะเล่นสะดวกสบายผ่าน Spotify นะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกเจ้าตัวนี้คือ Streaming นะครับ Streaming เนี่ยก็คือว่าสิ่งที่คุณต้องใช้เนี่ยมันก็จะมีอยู่หลักๆ ก็คือเราต้องต่อสายแลนนะครับ ก็คือถ้าห้องเนี่ยเราก็จะมีสายแลนแล้วก็เสียบเข้าด้านหลังเลย แล้วก็ใช้เจ้าตัวเนี้ยเชื่อมกับโทรศัพท์นะครับ แล้วเราก็สามารถเล่นเพลงจากมือถือผ่านแพลตฟอร์มอย่างที่ผมบอกครับ เช่น Tidal Qobuz อะไรก็ตามเล่นผ่านเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เจ้าตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นแล้วกันเนาะของแบรนด์ Metronome ครับที่ขึ้นไปสู่ High End นี่เป็นตัวเริ่มต้นของ High End นะครับผม ซึ่งวัสดุที่เขาใช้เนี่ยถือว่าเป็นวัสดุ High End ทั้งหมดเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัวโครงสร้างของเขาตัวของตัวเจ้าตัว DSS เนี่ยทำมาจาก steel นะครับคือเหล็ก แล้วก็เป็นมีอลูมิเนียมผสมนะครับ อย่างที่ผมบอกอลูมิเนียมเนี่ยเหตุผลที่เขาตัดสินใจใช้เนี่ยในเจ้าตัว DSS เนี่ยเพราะว่า 1 อลูมิเนียมมีความทนทานนะครับแต่เขาไม่ได้ใช้อลูมิเนียมล้วนนะครับเขาเอามันผสมกับ steel นะครับก็คือเป็นเหล็กชนิดหนึ่งที่เขาได้ออกแบบมานะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยคล้ายๆกล่อง Wi-Fi นะครับผม แต่ว่าจริงๆแล้วอะสตรีมมิ่งเหตุผลที่เขาออกแบบมาให้มันเรียบง่าย แล้วก็มีอยู่แค่นี้ไม่ได้มีปุ่มกด แล้วก็ไม่ได้มีเจ้าตัว DSS เนี่ยไม่ได้มีมาพร้อมกับรีโมทนะครับผมเพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะการที่เราเล่นสตรีมมิ่งเนี่ยเราเล่นผ่านมือถืออยู่แล้วเป็นหลักนะครับผมก็เขาก็เลยคิดว่ารีโมทเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ ซึ่งสำหรับผมเองอ่ะผมก็คิดว่าตั้งแต่ผมฟังสตรีมมิ่งมาเนี่ยคือผมก็เน้นฟังแต่สตรีมมิ่งเนาะแผ่นซีดีผมก็ไม่ค่อยได้ฟังละก็ผมก็จะใช้แต่มือถือควบคุมอยู่ดี เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะเจ้าสตรีมมิ่งเนี่ยมันมีหน้าที่แค่ดึงเพลงส่งสัญญาณเพลงจากมือถือเราผ่านแพลตฟอร์มเข้ามาในตัวนี้ แปลว่าทุกอย่างเราใช้เนี่ยเราควบคุมผ่าน iPad ควบคุมผ่านมือถืออยู่แล้ว เขาก็เลยคิดว่าการที่เรามีรีโมทเนี่ยหนึ่งคือมันไม่จำเป็นนะครับสองคือยิ่งถ้าเขาใส่ตัวรีโมทเข้าไปแล้วมันไม่จำเป็นเนี่ยมันก็ก่อให้เกิด noise ก่อให้เกิดเสียงรบกวนก่อให้เกิดอะไรต่างๆ ที่มันไม่จำเป็นนะครับ เพราะอย่างเงี้ยเหตุผลเนี่ยทำไมเขาถึงไม่มีรีโมทนะครับ ส่วนหน้าตาเขาเนี่ยจะมีอยู่แค่นี้เลยครับ มีแค่ปุ่มเปิดปิดนะครับ แค่นั้นเอง ซึ่งคนคิดว่าเฮ้ยมันจะทำได้เหรอเป็นไปได้เหรอ แต่ว่าเป็นไปแล้วครับ คือเจ้าตัวนี้มีแค่ปุ่มเปิดปิดครับพอเปิดปิดเสร็จ เจ้าตัวนี้ก็คือสามารถควบคุมเชื่อมพอเราเสียบสายแลนใช้เครือแล้วเราโทรศัพท์เราก็ใช้เครือข่ายแลนเดียวกันเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นเจ้านี้ได้ทันทีเลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเจ้าตัวนี้จะมีอยู่ 2 สีนะครับ จะมีสีขาวแล้วก็สีดำซึ่งสีดำเนี่ยเป็นสีที่ผมโปรดปรานมากที่สุดนะครับ ก็เรามาพูดถึงทางเทคนิคดีกว่าว่าข้างในของเขาเนี่ยเอาเป็นหลักๆแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างหรือยังไงบ้างนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยผมขออธิบายว่าคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันคุ้มค่าเหรอ ในเมื่อเจ้าตัว DSS เนี่ยมันเป็นแค่ตัวสตรีมมิ่งนะครับ แต่จริงๆแล้วผมจะบอกว่าสังเกตได้เลยว่าอะไรที่เราขยับเข้าเป็น entry level high end หรือว่าเป็น high end เนี่ยหรือว่าเราเริ่มต้นจาก high end เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่ผมบอกว่า ทุกแบรนด์เขาจะมีชิ้นส่วนที่แยกไม่ว่าจะเป็น CD แยก DAC แยกแอมบางทีเป็น preamp เป็น power amp ด้วยซ้ำเพราะอย่างที่ผมบอกนะครับ อะไรที่แยกชิ้นเนี่ยมันดีกว่าเสมอ ดีกว่ายังไงคือ 1 คือเรื่องความชัดเจนเรื่องเสียงก็แตกต่างละครับ กับข้อ 2 คือถ้าอะไรทุกอย่างที่มันรวมกันเนี่ยเหตุผลที่ว่าถ้าแยกชิ้นอ่ะมันดีกว่า ก็เพราะว่าถ้าอะไรที่มันรวมชิ้นเนี่ยพอมันรวมชิ้นเข้าไปแล้วเนี่ยคือเราจะมาพร้อมกับเสียงรบกวนหลาย ๆ อย่าง บางอย่างที่มันก็จะไปขัดกันทั้งไม่ว่าจะเป็น electrical noise หรือว่าจะเป็น noise ที่เกิดจากการที่วงจรอะไรหลาย ๆ อย่างมันทับซ้อนกันที่มันอยู่ในตัวเดียวเนี่ยเหตุผลว่าทำไมเนี่ยเวลาเราแยกชิ้นเนี่ยเสียงมันจะออกมาได้แตกต่าง แล้วก็โดยส่วนมากแล้วเนี่ยเสียงที่ออกมาเนี่ยถ้าเราแยกชิ้นเนี่ย streaming DAC amp ถ้าเราแยกชิ้นออกมาเนี่ยมันจะให้เสียงที่ชัดเจนกว่ารายละเอียดที่ดีกว่าเสมออยู่แล้วครับผมแล้วเราตอนนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องเทคนิคของมันว่าเจ้าตัวเนี้ยมันมีอะไรบ้างแล้วกันเนาะอย่างแรกหลัก ๆ เลย ขอบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยดูเล็กนะครับ แต่ว่าไม่เล็กเลยไม่เอาอย่างนี้ดีกว่า ไม่เบาเลยดีกว่าครับคือเจ้าตัวเนี้ยมีน้ำหนักอยู่ที่พอประมาณเลยครับ คือ มันไม่ได้เป็นตัวที่แบบเฮ้ยเรายกง่ายๆ ก็คือมีน้ำหนักอยู่บ้างนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากี่กิโลนะครับ แต่ว่าก็หนักอยู่พอสมควร ซึ่งเหตุผลที่มันหนักเนี่ยก็เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ย ใช้ Toroid Transformer นะครับผมอยู่ในนี้ 1 ตัวนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่เป็น supply power ให้กับฟังก์ชันนี้ครับ แล้วก็ ให้กับ DSS ตัวนี้นะครับ ซึ่งข้างในเนี่ยเจ้า Transformer ตัวนี้เป็นของ Thelema นะครับ ซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับพวกหม้อแปลง Transformer เนี่ยเป็นของคุณภาพอยู่แล้วครับมาก ๆ นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย clock chip ที่เขาใช้ข้างในเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเปิดออกมาเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันแตกต่างกับ สตรีมมิ่งราคาถูกกว่านี้ยังไง วัสดุที่เขาใช้เลยครับหลักๆ ถ้าเราเปิดเจ้าตัวนี้ออกมาเนี่ยเราไปเทียบกับตัวที่มันมีราคาถูกกว่านี้หรือว่าเป็นหลักหมื่นเนี่ยสตรีมมิ่งหลักหมื่นเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยว่า วัสดุที่เขาใช้เนี่ยแตกต่างแค่ไหน แล้วก็ชิป clock ที่เขาใช้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าสตรีมมิ่งเนี่ยมีความสำคัญยังไงนะครับสตรีมมิ่งเนี่ยหน้าที่ของมันเนี่ยคือการส่งสัญญาณเข้าไป DAC ต่อ แล้ว DAC เนี่ยไป amp แล้วก็พาออกมาจากลำโพงถูกไหมครับ แปลว่าถ้าเราจะเล่นเพลงให้มันได้ high quality เสียงที่ออกมาให้มัน high quality หรือ high end มีความคมชัดมีความอะไรอ่ะสิ่งที่สำคัญของ streaming อย่างที่ผมบอกคือ หรือเคยบอกไปแล้วใน streaming หลายอย่าง ผมจะพูดถึงคือ clock นะครับ clock เนี่ยคืออะไรมันเหมือนเป็นตัว clock เนี่ยมันก็คือเวลานะครับ ก็คือเป็นชิปเวลาที่เขาใช้เพื่อ ทำงานในบอร์ดของ streaming นั้นๆนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็น AK4137 นะครับผม เจ้า AK4137 เนี่ยเป็น clock chip ที่มีคุณภาพมากๆนะครับ ก็สิ่งที่ได้มาเนี่ยคือความตรง จังหวะที่ได้มาคือความตรง ความชัดเจน แล้วเนี่ยคือข้อเด่นของ Metronome เลยครับ คือไม่ว่าจะเป็น Metronome Le Player เครื่องเล่น CD ของเขา หรือจะเป็นเจ้าตัว Streaming สิ่งแรกของ source ของ Metronome ที่เขาออกแบบมาที่เขาต้องการเนี่ยที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยเนี่ยคือความตรง control ที่แม่นยำนะครับเนี่ยแหละครับคือ streaming ที่ดีนะครับผมพอจะเป็นตัว streaming อย่างที่ผมได้คุยกับลูกค้าหลาย ๆ ท่าน หรือว่าผมได้เล่นเองนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดของ streaming เนี่ย ผมคิดว่ามันคนอาจจะคิดว่ามันไม่สำคัญนะ อาจจะคุยเรื่องเสียงเดี๋ยวผมก็คุยเรื่องเสียงอีกทีนึงว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยเฮ้ย มันเป็นสตรีมมิ่งอย่างเดียวมันจะมีผลมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยอะสิ่งที่สำคัญไม่แพ้ข้อไหนเลยในการเราเล่นสตรีมมิ่งเนี่ยคือความเสถียรนะครับ คือความเสถียรเนี่ยคืออะไรเวลาเราเปิดสตรีมมิ่งมาเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องเห็นเนี่ยหรือว่าเราอยากที่เราต้องควรได้รับเนี่ยจาก High End เนี่ยคือเราเปิดเครื่องออกมาเนี่ย เราดูจากมือถือเราเนี่ยเราต้องเห็นเจ้าตัวเนี้ยขึ้นมาในเซิร์ฟเวอร์ของเราแล้วว่าเฮ้ยสามารถเชื่อมต่อได้เลย ซึ่งหลาย ๆ แบรนด์หลาย ๆ ยี่ห้อ ซึ่งที่มันมีราคาที่ถูกกว่านี้ หรือว่าเป็นแบรนด์อื่น ๆ แล้วกันนะครับผมที่ผมเคยเล่นแม้แต่อยู่ในโชว์รูมเนี้ย ผมขอบอกว่าเจ้าตัว Metronome เนี้ย ไม่ว่าจะเป็น DSS ตัวเริ่มต้นหรือตัวแพงสุดนะครับ เป็นสตรีมมิ่งที่เสถียรมากและหาสัญญาณเจอง่ายที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาแล้ว แค่เปิดมือถือขึ้นมาเนี่ยสัญญาณแรกต่อให้ผมจะมีสตรีมมิ่งวางอยู่ 3-4 ตัวเนี่ยซึ่งในโชว์รูมเนี้ยทุกห้องของเราอ่ะเราก็จะมีสตรีมมิ่งต่ออยู่แล้วก็เปิดอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่ง ทุกครั้งที่ผมเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วอยู่ในวงแลนเดียวกันเนี่ยใน Wi-Fi เดียวกันเนี่ย สตรีมมิ่งแรกที่ขึ้นมานะครับคือเจ้าตัว DSS นี้หรือว่าถ้าเป็นตัวใหญ่ก็จะเป็นตัว DSC นะครับก็คือจะเป็นตัว Metronome Metronome จะขึ้นมาอย่างแรกเลย ซึ่งผมคิดว่ามันน่ารำคาญมากนะครับสำหรับผมถ้าลองจินตนาการภาพว่า เฮ้ยเราซื้อสตรีมมิ่งตัวหนึ่งไป แล้วเราต้องมาเปิดปิดเครื่องใหม่ต้องมา restart เครื่องใหม่เพราะว่า สัญญาณเราหาไม่เจอ เราต้องมานั่งรอเป็น 10 นาที 20 นาที เพื่อที่เราจะเล่นเพลงของเราเนี่ยหรือเราจะเริ่มเล่นเพลงได้ หรือบางทีแค่เราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยเราออกไปกินข้าวกลับมาในวงแลนมันก็รวนละหาสตรีมมิ่งไม่เจอแล้วเราก็ต้องมาปิดเปิดเครื่องใหม่ ซึ่งผมคิดว่า มันเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากสำหรับผม และผมก็คิดว่าลูกค้าหลายท่านที่ผมได้ฟังเนี่ย แล้วก็ไม่ว่าคนที่เคยได้มาลองเล่น DSS หรือว่าได้เล่นแบรนด์อื่น ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเจ้า DSS เนี่ย เป็นสตรีมมิ่งที่เสถียรที่สุดเท่าที่ เคยได้ลองเล่นมาเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอก ออกไปตรงไหนเดินมาแค่อยู่ในวงแลนก็หามันเจอแล้วนะครับเนี่ยคือผมคิดว่ามันเป็นข้อสำคัญเลยของสตรีมมิ่งนะครับ มันอาจจะเป็นจุดเล็กๆที่คนคิดว่าไม่น่าสนใจ แต่ว่านี่มัน อย่างแรกไอเดียแรก ๆ เลยครับของการมีสตรีมมิ่งกับแผ่นซีดีคือมันจะต้องสะดวกสบายมากกว่า ซึ่งคำว่าสะดวกสบายของผมคือ ถ้าเรามานั่งเปิดโทรศัพท์ปุ๊บเปิดเครื่องปุ๊บอย่างแรกที่เราต้องเห็นคือสัญญาณครับว่าเราสามารถจับและ match กับมันได้ แล้วก็เล่นเพลงจากโทรศัพท์เราได้เลยนะครับผม ต่อมาเราผมมาพูดถึง functionality ของมันแล้วกันว่า input output มันมีอะไรบ้าง อย่างที่ผมบอกก็ สิ่งที่เราต้องมีนะครับก็คือมีแค่สายแลนเส้นเดียวต่อจากตัวนี้จากผนังนะครับ ซึ่งแต่ถ้าบางคนมีเครื่องกรองไฟอยู่ หรือว่าใช้ของ ASUS ก็จะเป็นมันจะมีเครื่องกรองสัญญาณนะครับถูกไหมเราก็จะมีเราพูดง่ายๆคือเราก็จะใช้สายแลนเนี่ยจากผนังเนี่ยเข้าตัวกรองสัญญาณอีกทีนึง แล้วก็ สายแลนอีกเส้นหนึ่งเข้าตัวนี้ หรือว่าจะเอาตัวเนี้ยต่อตรงจากผนังได้เลย ถ้าบางคนเขาไม่ได้มีตัวกรองสัญญาณนะครับ ผมก็มีสายแลนเส้นหนึ่ง ต่อเข้าตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถเล่นได้เลย ก็คือหลังจากที่ผมอธิบายเรื่องสายแลนแล้วเรามีสายแลนแค่เส้นเดียว ก็ต่อเจ้าตัวนี้ก็พร้อมทำงานได้เลย ส่วน Input เนี่ย อย่างที่ผมบอกเราเล่นผ่านมือถืออยู่แล้วก็คือเป็น Streaming นะครับ หรือใครที่เขามี Hard Disk หรือ Hard Drive External Hard Drive นะครับ ที่เขามีอาจจะเคยโหลดเพลงเก็บไว้หรือไปโหลดเพลงมาจากที่อื่น ก็มันจะมีช่อง USB นะครับอีก 2 ช่องนะครับที่เราสามารถต่อเข้าไปได้ แล้วมันก็สามารถเล่นเพลง ผ่าน hard drive ได้นะครับ ส่วน output เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกครับก็จะมีปกติเลยครับ เป็น RCA XLR นะครับ แล้วก็มี HDMI output ด้วยนะครับ แต่ทุกคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย อย่างหนึ่งที่มันขาดไป ซึ่งผมก็แปลกใจนะครับว่า เฮ้ยทำไมมันถึงไม่มี ก็คือ USB output นะครับ แต่พอผมได้คุยกับทางคุณชอนมาเรแล้วเนี่ยว่าทำไมมันถึงไม่มี USB เพราะว่าหนึ่งคือ คนคิดว่าทางเขาเนี่ยทาง Metronome เนี่ยเขาได้คิดว่าถ้าคนที่เล่นสตรีมมิ่งระดับเนี้ยยังไง output ที่ออกจากตัวนี้ไปอ่ะคงไม่ได้ใช้เป็นสาย USB อยู่แล้ว คงอย่างที่ผมบอกอาจจะใช้เป็นสาย XLR หรือเป็นสาย RCA อยู่แล้ว ที่ต่อเข้ากับ DAC ที่มีราคาเป็น High End ราคาหลักแสนหลักล้าน ยังไงเนี่ยเขาก็คงไม่ได้ใช้สาย USB อยู่แล้ว เนี่ยคือข้อแรกที่เขาคิดว่าไม่จำเป็นต้องมีสาย USB ให้มานะครับ ตัวหมายถึงว่า USB output นะครับผม กับข้อ2เนี่ยเขาก็เลยคิดว่าในเมื่อคนส่วนมากเนี่ยถ้าเล่นระดับ High End แบบนี้ยังไงเขาก็คงไม่ได้ใช้ ไม่ได้ต่อ output จากตัวนี้เป็น USB อยู่แล้ว เพราะงั้นแล้วอ่ะการที่เขาใส่ option ยิ่งใส่ option เสริมเข้ามาเนี่ยอย่างที่เราเข้าใจกันนะครับว่า มันก็จะมีเสียงรบกวนมากขึ้น แล้วก็จะมี noise มากขึ้น แปลว่ามันไม่จำเป็นเลยครับที่อยู่ในระบบของเรานะครับ อย่างเงี้ยผมก็อธิบายหลักๆ แล้วว่าเจ้าตัวเนี้ยฟังก์ชันคืออะไร วัสดุที่เขาใช้คืออะไรทำไมมันถึงมีราคาสูงขนาดนี้แล้วเนี่ย ต่อมาผมคิดว่าทุกคนเนี่ยก็คงอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรดี น่าจะอยากรู้ว่าเสียงมันเป็นยังไง เฮ้ยคำถามอย่างที่คำถามแรกคือ เจ้าตัวนี้เป็นแค่สตรีมมิ่งเนี่ย ไม่มี DAC เลย แล้วมันจะมีผลต่อเสียงไหมบางคนตอนแรกผมเองไม่ใช่แค่บางคนหรอกครับ คนส่วนมาก แม้แต่ผมตัวผมเองเนี่ยก็ยังคิดเลยครับว่าเฮ้ย มันเป็นแค่ตัวถ่ายทอดเพลงเนี่ยเข้า DAC นี่ มันจะมีผลขนาดนั้นไหม ผมขอบอกเลยครับว่ามีความแตกต่าง แล้วยิ่งถ้าเราได้มาเทียบฟังเนี่ย มันจะได้เห็นชัดเจนเลยว่าบุคลิกของแต่ละสตรีมมิ่งเนี่ย ที่เราเปลี่ยนสตรีมมิ่งนะเราใช้ DAC ตัวเดิมนะครับ ความแตกต่างเห็นได้อย่างชัดเจนเลย เจ้าเสียงของเจ้าตัว DSS ตัวนี้นะครับ แม้ว่ามันจะเป็นตัวเริ่มต้น แต่มันคือเริ่มต้น entry high end เลยนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกมันคือตัวที่ ผม หนึ่งในตัวที่ชอบที่สุดละกันหนึ่งเพราะว่ามันเล่นง่ายสองคือเรื่องเสียงครับ ลักษณะของ Metronome เนี่ยผมขอบอกเลยว่า streaming หรือ Le DAC หรือ Le Player ของเขาเนี่ยขอโทษทีครับ Le Player เนาะเครื่องเล่นของเขาที่เป็นซอสเนี่ยสิ่งแรกที่เขาต้องตั้งใจทำให้มันเป็น signature ของเขาเลย อย่างที่ผมบอกคือเรื่อง timing ครับ control ครับคำว่า control เนี่ยของผมคืออะไร control คือไม่ว่าเพลงจะเป็นจังหวะไหน ไม่ว่าเพลงจะเป็นแนวไหน ไม่ว่าเพลงจะเป็นยังไง ไม่ว่า จะเป็น เพลงร็อกเพลงแจ๊สเพลง อะไรก็ตามนะครับผมเจ้าตัวเนี้ย เล่นออกมาส่งเพลงเล่นเพลงออกมาถ่ายทอดเพลงออกมาได้ตรงจังหวะ ซึ่งตรงจังหวะอย่างน่าตกใจนะครับ และที่สำคัญคือเจ้า DSS ตัวเนี้ยพอได้มาเปรียบเทียบกับ เขาเรียกว่าอะไรอะสตรีมมิ่งของตัวอื่นแล้วเนี่ยที่อาจจะมีราคาถูกกว่าหรือเท่ากันเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยที่สำคัญของเขาคือความโดดเด่นของเขาอีกเรื่องหนึ่งนอกจากเรื่อง timing แล้วเนี่ยความชัดเจนความตรงจังหวะของจังหวะแล้วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องความชัดเจนของเสียงที่ได้รับครับเสียงที่ออกมาเนี่ยมีความคมชัดมากขึ้น มีรายละเอียดที่มากขึ้นอย่างแปลกใจมากครับว่าทำไม เจ้าตัว DSS เนี่ยหรือว่าเจ้าตัวซอสเนี่ยแค่เราเปลี่ยนซอสเนี่ยมันก็ทำให้เห็นแล้วว่าแต่ละตัว สตรีมมิ่งแต่ละตัวเนี่ยมีบุคลิกที่ต่างกัน ซึ่งเจ้าตัวบุคลิกเนี่ยพอมาเปลี่ยนใช้เนี่ย เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่ารายละเอียดของเสียงดนตรีโดยเฉพาะอย่างที่ผมลองฟังนะคือเพลงกีตาร์นะครับคือเพลงที่ใช้อะคูสติกกีตาร์ที่ผมลองฟังเทียบเพลงเนี่ย เสียงที่ชัดเจนที่คมชัดเนี่ยเราได้ยินถึงแม้เสียงดีดของกีตาร์ของแต่ละเส้นที่เขาดีดนะครับซึ่งถ้าเราไปเช่าใช้ตัวนี้ผมอย่างที่ผมบอกข้อดีของเจ้าตัว ที่มันเป็น transport อย่างนี้นะครับคือเป็นแค่ streaming อย่างเดียวเนี่ย ถ้าเรามี DAC อยู่แล้วที่เราชอบหรืออาจจะมีราคาที่สูงมากเราไม่อยากจะต้องมาเปลี่ยนต้องเป็น matching ต้องเป็นไหม เจ้า DSS ตัวนี้ถือว่าเหมาะที่สุดแล้วครับใช้กับ DAC ตัวไหนก็ได้ใช้กับ DAC ตัวไหนก็ได้ใช้กับ system ไหนก็ได้เอาเจ้าตัวนี้ไปเนี่ย สิ่งที่มันทำให้มันดีขึ้นคือความคมชัดของเสียงนะครับของรายละเอียดของเพลงของเครื่องดนตรีของเสียงร้องที่ออกมานะครับผม ก็ สรุปแล้วแล้วกันนะครับถ้าให้ใช้นิยามสองคำเนี่ยว่า สรุปง่ายๆเลยจะสรุปเจ้าตัวนี้ว่ายังไง อยากจะบอกว่ามีสองคำครับคือ power กับ control ครับ power ที่ผมหมายถึงคืออะไร power อย่างที่ผมบอกความคมชัดรายละเอียดที่ได้ออกมา แน่นอนครับเจ้าตัวนี้ไม่แพ้ใครกับข้อ2คือ control อย่างที่ผมบอก timing จังหวะเพลงเจ้าตัว DS เนี้ยถ่ายทอดออกมาส่งต่อมาให้ DAC เนี่ยได้อย่างแม่นยำมากๆครับแล้วก็ ความ distortion ก็คือความผิดเพี้ยนนะที่ออกมาจากตัวเนี้ยแทบ มันอาจไงทุกตัวเนี่ยผมขอบอกว่ามันก็มีอยู่แล้วแต่ถ้าเอาตัวเนี้ยเจ้าตัว DSS เนี่ยไป match กับ DAC ดีๆ system ดีๆ แทบจะไม่มีความผิดเพี้ยนเลยด้วยซ้ำนะครับอย่างที่ผมบอกถ้างั้นแล้วแต่ว่า ยังไงก็ตามอย่างหลังจากที่ผมอธิบายทุกอย่างไปหมดแล้วว่าเจ้าตัวเนี้ย มีข้อดียังไง แต่ ผมก็พูดเสมอนะครับในทุกๆครั้งว่าคนเราเนี่ยเขาก็ชอบไม่เหมือนกันแนวเสียงไม่เหมือนกันไม่ว่าจะยังไม่เหมือนกันผมอยากจะแนะนำให้คนเนี่ยจะดีจะคุ้มค่าไหม มันจะแพงเกินไปไหมมันจะคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปไหม หรือว่าตัวเนี้ยมันจะดีมากน้อยแค่ไหนผมคิดว่าทุกคนต้องลองมาฟังเองนะครับผมยังไงผมก็อยากแนะนำให้คนเนี่ยมาฟังที่โชว์รูมนะครับผมจะได้รู้ว่าข้อแตกต่างเป็นไงมาฟังเทียบสตรีมมิ่งหลายๆตัวก็ได้ทุกคนจะได้เห็นนะครับว่าคนชอบมีความคิดว่าเฮ้ย ความแตกต่างเปลี่ยนสตรีมมิ่งไม่แตกต่างหรอกมันมีเหตุผลว่าทำไมราคาแค่ transport แค่สตรีมมิ่งเปล่าๆเนี่ยมันมีตั้งแต่ยันหลักหมื่นยันหลักแสนแม้แต่ยันหลักเกือบล้านก็มีนะครับผมนี่แหละครับคือข้อแตกต่าง ความเอกลักษณ์ของเสียงที่ได้รายละเอียดของเสียงที่ได้ก็แตกต่างกันแล้วครับผมแค่เราเปลี่ยนเจ้าตัว streaming นี้นะครับผมส่วนใครที่สนใจเจ้าตัว DSS นี้นะครับผมเจ้าตัว DSS เนี้ยมีราคา retail ทั่วโลกราคาตั้งอยู่ที่ 159,000 นะครับแต่ว่าสำหรับคนที่เป็นลูกค้าของทาง Audio Absolute นะครับเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าทางผมกับคุณพ่อให้ราคาที่ถูกที่สุดในโลกแล้วครับส่วนเจ้าตัวเนี้ยที่เราขายอยู่ที่โชว์รูมของเรานะครับมีราคาอยู่ที่ 109,000 นะครับผมก็คือถูกมากๆครับถูกที่สุดในโลกแล้วครับผมก็อย่างที่ผมบอกสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาลองฟังเจ้าตัว DSS นี้สามารถเข้ามาพบกับผม หรือว่ามาลองฟังได้ที่ Audio Absolute นะครับอยู่ที่ The Walk ราชพฤกษ์อยู่ตรงวงเวียนพระราม 5 นะครับชั้น 1 ก็ยังไงวันนี้ผมขอจบรายการ Audio Absolute Review ไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็มาพบกับผมใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
Why do birds suddenly appear every time you are near? Just like me, they long to be close to you. Why do stars fall down from the sky every time you walk by? Just like me, they long to be close to you. On the day that you were born, the angels got together and decided to create a dream come true. So they sprinkled moon dust in your hair and golden starlight in your eyes of blue. And that is why all the girls in town follow you all around. Just like me, they long to be close to you.